มาจากไหน
หาลุงตุ้มก่อนหาลุงตุ้มก่อนเร็ว
ว่าหลายที่นี่อะพูดเลย
ไม่เอาเอาล่าสุดนี่ไหมล่าสุดนี่ไหมมาจากไหน ล่าสุดนี่
ล่าสุดก็มาร้านหมูจุ่มเออกูอยากกูหิวอ่ะกูอยากกูอยากกินอะไร
จะซื้อไปกินไหน หิวแต่ไม่มีที่กิน
เออ
ลืมหรือเปล่า จะกลับบ้านแล้วลืมเปล่าเนี่ย
ฮะ
ลืมเปล่าว่าจะกลับบ้านอ่ะ
feel alone เหรอเพื่อน
หมูจุ่มบ่ต้มใส่หม้อเลยบ่ฮ้อ
เออตรงนี้เลย
เนาะเอาจักชุดต้มจักชุด
ตรงแบงค์เหมือนนี่อ่ะ
ว่า
เว้ยกี่ยังอยู่อยู่ถุงนึง
เอาเก็บไปสับไปเอาอันชุดนึงเอาไปกินบ้าน
เออ เอาไปเอาไปกินบ้านนะ
เอานี่เอาไปเอาเดี๋ยวสดมื้อเช้าว่ากูจะต้มยังไงเออมันบ่พอยังกินได้ต้มไหม
เออ
กูว่าไปกินเขาวกับเด็กไหมนี่เอ๊ะ
เอาเอาเอาดุมดุมระวัง
เห็นว่ามึงกินเขาวกับเด็กหรือมึงจะซื้อไปกินกับเด็กกันวะ
เดี๋ยว
ทำไมไม่พามานี่ล่ะ
ไม่มีโอ้ยบ้าไส้
ช็อตช็อตนี่เขาเรียกช็อต นี่กับพี่มินไฟแช็กผมไม่มี